ครับนมัสการ
ดังเสียงดัง
อาจารย์พระครูสุธีธรรมบัณฑิตด็อกเตอร์นะครับรักษาการผู้อำนวยการสำนักวิชาการ
เขาบอกว่า
นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระบรมธาตุ พระอารามหลวงนะครับจังหวัดกำแพงเพชร
มันโสต
นะครับวันนี้
ใจใช่ไหม
จะ
โสตประสาทคือ
สอบถามพระเดชพระคุณว่าวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่นะครับแล้วก็เมตตาได้ให้ข้อคิดกับพระสอนศีลธรรมในการสอนศีลธรรมของ
ครั้งเนี่ยบางที
วิทยาเขตนครสวรรค์และของวิทยาลัยสงฆ์กำแพงเพชรครับ
มัน error สัญเขาเรียกว่าสัญญาดับแต่ปากมันยังไป
ในวันนี้
สวดมนต์อยู่ดีๆสัญญามันดับนะ
ศูนย์อำนวยการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน
เนี่ยเพราะเราได้สวดเสียงดังไง
มจรวิทยาเขตนครสวรรค์
ครั้งครับผม
ซึ่งรับผิดชอบ
จำจำจำ
ในการดูแลพระสอนศีลธรรม
จำ
ในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดกำแพงเพชร
ลืมลืมลืม
ซึ่ง ในจังหวัดนครสวรรค์นั้น ก็ได้จัดอบรม ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในระหว่างวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา และในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี้ ศูนย์อำนวยการพระสอนศีลธรรมมจรวิทยาเขตนครสวรรค์ ก็ได้ รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณพระเทพวชิระเมธี เจ้าคณะจังหวัด กำแพงเพชร เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุ และผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์กำแพงเพชร ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ ในการฝึกพัฒนาสมรรถนะ การเรียนการสอนพระสอนศีลธรรม ซึ่ง จะเป็นเครื่องมือ นำไปใช้ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในโรงเรียน ดังนั้นในการอบรมครั้งนี้ จึงคัดเลือกพระสอนศีลธรรม ในจังหวัดกำแพงเพชร จำนวนห้าสิบรูป มารับการอบรม เทคนิควิธีการ หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือ ที่จะไป จัดการเรียนการสอน ให้กับลูกหลาน ที่เป็นเยาวชนที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษา ดังนั้นเทคนิคกระบวนการวิธีการสอนต่างๆนั้น มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นต้นแบบ ในการ สอนธรรมในการบอกธรรม จนทำให้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พร้อมด้วยสามเณร ได้บรรลุ ถึงธรรม เข้าใจชีวิต พระสอนศีลธรรมก็เช่นเดียวกัน มีหน้าที่ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไปสู่สถานศึกษา อีกบทบาทหนึ่ง นอกจากจะเทศในวันพระแล้ว ซึ่งก็เป็น คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ที่ว่างจากการงานก็มาฟังธรรมที่วัด แต่ในสถานศึกษานั้น จะสอนเก่งดี มีความสุข แต่ความดีจะเกิดขึ้นได้นั้น ก็ต้องมีหลักธรรมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ฉะนั้นพระสอนศีลธรรม ควรที่จะมีเครื่องมือ ไปในการเผยแผ่ทำให้ถูกกับ วัยและสถานการณ์ ดังนั้นศูนย์อำนวยการพระสอนศีลธรรมมจรวิทยาเขตนครสวรรค์หวังว่า โครงการอบรมในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นี้ จะเป็นคุณูปการต่อพระสอนศีลธรรม สืบต่อไป ก็ขออนุโมทนา ใน ส่วนที่ มีความเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมวชิรธีรคุณ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมจรวิทยาเขตนครสวรรค์ ที่มอบหมายให้สำนักวิชาการ ได้ดูแลพระสอนศีลธรรม และฝึกปฏิบัติพระสอนศีลธรรม และในการนี้พระเดชพระคุณอาจารย์เจ้าคุณพระเทพวชิระเมธีผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุ และผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์กำแพงเพชร ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ บุคลากรเจ้าหน้าที่ของ สำนักวิชาการมจรวิทยาเขตนครสวรรค์ บุคลากรเจ้าหน้าที่ของมจรวิทยาลัยสงฆ์กำแพงเพชร และที่ขาดไม่ได้ก็คือ พระสอนศีลธรรมในจังหวัดกำแพงเพชรห้าสิบรูป ก็ขออนุโมทนา ในกุศลน้ำใจ ที่มาร่วมกัน เพื่อทำให้กิจกรรมนี้ สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้